วันนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับ เรื่องรางของขลังครับ ในยุคที่เศรษฐกิจแย่ค่าใช้จ่ายสูงเงินเดือนต่ำหา งานหายากแค่ความสามารถจากการศึกษา ทักษะต่างในชีวิต อาจไม่เพียงพอให้อยู่ รอดได้อีก สิ่งหนึ่งที่ช่วยเพิ่มกำลังใจในการใช้ชีวิต การเจรจาต่อรองต่างๆหรือการหางาน เครื่องรางของขลังอาจเป็นอีกหนึ่ง สิ่งที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้ได้ วันนี้เรา จะไปดูกัน ว่าเครื่องรางของขลังไทยๆที่ช่วย ส่งเสริมดวงชะตาบารมี เสริมสิริมงคลเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์โชคลาภ ความเจริญรุ่งเรืองและด้านอื่นๆอีก มากมายมีอะไรกันบ้าง บางอย่างนอกจากจะมีพุทธคุณแล้ว ยังสามารถเป็นเครื่องประดับได้ด้วย เพื่อ ให้เธอหลงไหลให้ทองที่แปะหน้า เพื่อนหลายคนคงได้ยินเพลงนี้ ของโจอี้บอย กันมาบ้างแล้วความเชื่อเรื่องหน้าทองยังมีอยู่ในเพลงไทยอีกหลายเพลง หลาย คนที่ยังไม่รู้ว่าหน้าทองคืออะไร หน้าทองคือการแปะทองบนหน้า และสวดคาถามีความโดดเด่น ในด้านส่งเสริมดวงชะตาบารมีเสริมสิริมงคลเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์และโชคลาภ ความเจริญรุ่งเรืองเชื่อกันว่าใครที่ได้ลงหน้าทอง ถือเป็นวาสนาแห่งบุคคลผู้นั้น ใครที่ไม่เคยมีใครรักก็จะทำให้มีคนมาเมตตา รักใคร่ที่ทำมาหากิน ไม่ดีก็กลับค้าขายดี มีกำไรชีวิตที่อับเฉาก็ ไม่แห้งเหี่ยวอีกต่อไปจะเกิดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ชะตาจากที่ร้ายกลายเป็นดี อย่างไม่น่าเชื่อ จะบังเกิดสิ่งที่ดีขึ้นในชีวิตและปัจจุบัน ก็มีการเปลี่ยนแปลง รูปแบบเป็นเครื่องรางอันเล็กๆที่สามารถพกติดตัวได้ด้วย เป็นความเชื่อมาแต่โบราณ ที่มาจากสาริกาซึ่งเป็นนกชนิดหนึ่งมีปากหนาสีแดง มีสีสันสวยงามมีเสียงไพเราะและส่งเสียงได้ไพเราะยิ่ง ขึ้นในตอนช่วงหาคู่ ด้วยสาเหตุ เสียงของที่ไพเราะ จึงส่งผลให้กลายเป็น เครื่องรางในรูปแบบของนกสาลิกาที่เชื่อว่าเด่นในเรื่องของการพูด การเจรจาต่างๆ สาริกาลิ้นทองหรือ สาริกาคู่เป็นเครื่องรางเสริมเสน่ห์ช่วย เรื่องเมตตามหานิยมรวมถึง ดึงดูดโชคลาภ โดยเฉพาะใครที่ ต้องทำธุรกิจเจรจาค้าขายทำการค้าหรือ ในวันที่ต้องไปพบปะลูกค้าเชื่อกันว่าหากพกสาริกาลิ้นทอง ติดตัว จะช่วยให้พูดจาไหลลื่น การเจรจา ประสบความสำเร็จ ผู้คนหลงไหลพูดอะไรก็ไม่ คล้อยตาม นิยมนำมาทำเป็นสร้อยคอหรือสร้อยข้อมือให้พกพาง่ายๆ อีกหนึ่งเรื่องรางเสริมเสน่ห์และเมตตามหานิยมจากล้านนาที่ความเชื่อได้แพร่เข้ามาในไทย เชื่อกันว่าหากพกแมลงภู่ คำหลวงของ จะช่วยเสริม โชคลาภ เมตตามหานิยมเป็นที่รักใคร่เอ็นดูช่วยเสริมในด้านค้าขาย ปกป้องคุ้มครองจากพลัง ด้านลบ เดิมทีแมลงภู่คำหลวงจะถูก สร้างมาจาก ไม้ดุม ล้อเกวียนโบราณที่ทำมาจาก ไม้ประดู่แดง เพราะตามความเชื่อเดิมนั้น ดุมล้อเกวียน เป็นสิ่งที่ใช้ขับเคลื่อนไปข้างหน้า ทำให้ผู้คนบูชาแมลงภู่คำหลวง มีความเจริญก้าวหน้าต่อไป คนที่แกะสลักแมลงภู่คำหลวงจะต้องมีเชื้อเจ้าและจะแกะสลักได้ ในวันที่มีการกำหนดฤกษ์ไว้เท่านั้น ด้วยวิธีการ โบราณที่เข้มงวดและสรรพคุณในด้านต่างๆ ปัจจุบันนี้จึงมี ผู้ที่นิยมบูชาและ สร้างแมลงภู่คำหลวง ในรูปแบบใหม่ที่สามารถสวมใส่เป็นเครื่องประดับได้ด้วย แมลงภู่คำหลวงที่มีชื่อเสียงเป็นแมลงภู่คำหลวงที่สร้างโดย ครูบา กฤษณะ ซึ่งถือว่า เป็นหนึ่งในสุดยอดเครื่องรางล้านนา ก่อน เครื่องรางที่ได้รับความนิยมทั้งในหมู่ชาวไทย ชาวจีน มาเลเซีย สิงคโปร์ ไต้หวัน มีพุทธคุณทางด้านความรัก เมตตามหานิยม การค้ารุ่งเรือง ซึ่งสร้างโดยครูบากฤษณะ อินทวัณณโณ สำนักสงฆ์เวฬุวัน บ้านคลองกระทิง ตำบลไทยสามัคคี อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา เช่นเดียวกับแมลงภู่คำหลวง เทพจำแลง พมรที่สร้างโดยครูบากฤษณะ มีลักษณะเหมือนผีเสื้อกางปีกแต่เมื่อสังเกตให้ดีจะเป็นหน้าของพระศิวะและพระแม่อุมาเทวี หันหน้าเข้าหากัน และมีอักษรโบราณที่เรียกว่าเทวนาคีล้อมรอบเป็นสี่เหลี่ยม ตกแต่งด้วยสีสันสวยงาม ซึ่งมีพุทธคุณที่เสริมดวงด้านความรักเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมอีกทั้งยังช่วยให้ผู้ใหญ่รักใคร่เอ็นดู และเรียกเงิน เรียกโชค เรียกทรัพย์ ความเชื่อในการบูชาเทพจำแลงอมรได้ความรับความนิยมมาตั้งแต่ในอดีตจึงถึงอีกหนึ่งในเครื่องรางเมตตามหานิยมที่สายหมู่ทั้งหลายควรมีนอกจากนั้น แล้วทุกวันนี้เทพจำแลงภมรได้มีการพัฒนารูปทรงเป็นทรงกระบอก สามารถนำมาสวมใส่เป็นเครื่องรางประดับได้อีกด้วย ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ